ค่ะนนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของลุงอึ่งนะคะ ลุงอึ่งซื้อไว้แล้วนะคะ ไปขอแนวทางกับปู่มานะคะ ซื้อไว้แล้วฝันดีนะคะ มีแค่สองคู่นะคะ ที่ซื้อไว้จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ งวดพุ่นลุงให้43มันบ่
แม่น
ที่เพิ่นมาบอกนะเนาะมันบ่ออกงวดถัดมาได้ตามบ่ลุง
เออ บ่ได้ตาม
บ่ได้ตามจักบาทเลยนะ
บ่ลืมไปเลย
เลขออกมาก็จะว่าโอ้เลขลุงอึ่งเข้าอยู่นะงวดนู้นมาออกงวดนี้ 43 ตรงๆ
ลืมส่วนหลายสิออกงวดสอง งวดที่แรกฝัน งวดที่แล้วนี่ฝันคักคืออย่างนี้45ไหม
บ่
อือซื้อบ่ตั้งตัว300เนาะ
เป็นหยังคือชอบบอกน้ำคนเนาะ
อืมธรรมดามันออกน้ำก้น
เพิ่นมาบอกว่าลุง45
ฝันแล้วเขาเลยตีให้45
อ๋อบ่ได้บอก
บ่ได้บอกเป็นโตดอก
<coughs> เพราะคันเป็นผู้เก่าคือสมัย
อืมมาเอิ้นติ
ลุงถึก ที่เพิ่นมาเอิ้นน่ะเพิ่นบ่มาแล้วบ่
บ่เงียบบ่มาแล้วเดี๋ยวนี้
จุดธูปหาก็บ่มาเลยบ่
บ่
เป็นจั่งใดมาจั่งใด แล้วงวดนี้
ว่าสินำอยู่45ก็ได้
บ่ โอ้เลขตามที่หาแล้วงวดนี้ลุงสิซื้อตัวใดแน่
ว่าสิซื้อ17กับ18 45แหละ
อ๋อ17 18กับ45
อืม45นี่แหละ
ตามคู่
ตามงวดที่แล้วเนาะ
อ๋อนี่เลขตาม
อืมมาออกงวดสองไหม
ออกตามหลังเนาะ
อืม
บ่ฝันเห็นผู้ใดเลยติลุง
ฝันมันก็ ฝันเห็นแหละมันฝันกูเกินความฝันนะ
ฝันว่าจังใด
มันสิแม่นบ่แม่น
ฝันว่าจังใดลุง
จักแล้วมันก็ฝันไปมันลำจำใจไปทั่วหมู่ปันเป็นตัวเลขเนาะ
อ้าว
อืม
แล้วเลข1718นี่เด้
ไปเอามาจากตัวแล้ว
อ๋ออ๋อไปขอน้ำปูขาว
ภูเขา อืม
งวดที่ผ่านมานี่หนูไปขอเพิ่นให้71ออก 61ตาเมียน
อืม
<laughs> พ่อเมียนไปขอเพิ่นให้51ออก 61แต้มไหมให้อย่างละแต้มคันแม่นผู้ซื้อเป็นซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือ
แต้มหนึ่งเนาะ
เพิ่นก็
ตัวมากก็18นะ
อ๋อมัก18
อืมเออ
แม่น18
แม่น18
บ่ฝันเกี่ยวบ้านผู้ใดบ่ลุง
บ่
เดี๋ยวนี้บ่ฝันเห็นนางอันเอาเลขมาให้บ่
อืมบ่ฝัน
ตะกี้คือฝันเห็นนางอันเอาเลขมาให้ดีเด้อ
เออมาหาอยากได้เสื้อรถตาซั่น บอกเป๊ะเลยไหมป้าว่ะ
เนาะ
งวดนั้นก็ว่าสิบ่ซื้อได้เลขคือมื้ออื่นเลขสิออกเนาะ
จ้า
นอนคืนฝันอันเอ้ยบ่ได้ซื้อดอกเด้องวดนี้ บ่มีตัวเลขตาก็ซื้อเอาตัว32เท่านั้น
ในฝัน
ไม่ฝัน
บอกคักเนาะ
ออก32เลยมั้ย
คือเพิ่นอยากให้ถูกนี่เนาะ
อืม
อันนี้มันงวดสุดท้ายของปีนี้แล้วเด้ลุง
มันสุดท้ายแล้ว
เพราะว่ามันบ่ออกแล้ววันที่30ไปออกวันที่2แทนเป็น เป็นปีไผปีมันแล้วทุกเดือนจะเดือนนี้จะออก3งวดวันที่1ที่16วันที่30เดือนนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนไปเป็นที่สองบ่
ออกวันที่2กับวันที่17วันที่16บ่ออกเป็นวันครูก็เลื่อนเป็นวันที่ 17วันที่1เนี่ยเป็นวันหยุดปีใหม่บ่ออกไปออกวันที่2แทน
อืมอืมอืม
ก็เท่ากับว่าเดือนนี้ออกแค่
อืม
2งวดแล้วก็เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้
อืม
สรุปว่าลุงสิซื้อซ้ำนี่บ่
เอาซ้ำนั่นแหละเอาหลายๆ ซ้ำนั่นละ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
<laughs> ซื้อแล้วซื้อไว้เบิดแล้วนะ
ซื้อเด้อ บ่ซื้อแล้วฝันดีบ่
ซื้อกับฟันดีอยู่ได้ล่ะ ว่าสิถืออยู่งวดนี้ถือตัวใดไหม
ในนี่บ่
อืมในนี่ล่ะ
<laughs> ฟังเรื่องพี่น้อง
คิดว่าสิถืออยู่
ลุงว่าซื้อไว้แล้วฝันดีคิดว่าจะถูกมี3คู่เท่านี้แม่นบ่
ครับสามคู่นี่แหละ
17 18 45 45 45นี่เลขตามเนาะ
เลขตามงวดที่แล้ว
เลข17 18นี่ขอมาจากภูขาว
มาออกน้ำหลังเลขลุงอะ คือ43บ่
แม่น
งวดนั้นลงคลิปให้พร้อมด้วยนะ
ที่เพิ่นบอกว่าให้ซื้อเด้อ43ลงคลิปอยู่งวดนั้นบ่ออกมาออกงวดถัดมามาออกงวดที่ผ่านมานี่43ออกตรงๆซ้ำนะ
อืม
เลข43กับเลข61นั่นเป็นเลขออกยากเลขคนบ่ค่อยมัก2 3
ก็เลยซื้อ45เดี๋ยวงวดที่แล้วงวด มันสิมาออกงวดนี้บ่ยังวะ
ก็บ่แน่แล้ว
<laughs> อืมซื้อสิ
เลข4554นี่เป็นเลขที่ออกยากซ้ำ
บ่
แต่ว่าบางที่ก็ออกได้
อ๋อ
ก็ออกคือกันแต่ว่าเป็นเลขออกยาก
แต่ว่า18มาข้างล่างมั้ย
เน้น18ล่าง
อืม
ซื้อไว้จักใบแล้วลอตเตอรี่
คิดว่าซื้อไว้สองใบแล้ว
2ใบ
งวดนี้เน้นลอตเตอรี่หลายได้งวดนี้ <laughs> ปลายปีไหม
อุ้ย คนรุ่นใส่รุ่นโชคใส่ปีใหม่มาขายเต็มอยู่
อืมอืม
ไปใส่พอแต่คนขาย
เบิ่งในตำราเขาว่ามือเป็นกากบาทนี่ถือเลขนะ เมื่อขึ้นกากบาทคักเลยนะ
มันบ่ได้ขึ้นตลอดแม่นบ่ลุง
บ่แล้วเพิ่งมาขึ้นนี่ไหม
อ๋อเฉพาะเดือนนี้
เออเออพอเดี๋ยวนี้นั่นเห็นบ่
อ้าว
เป็นกากบาท
บ่แม่นสิถือรางวัลใหญ่บ่
จัก <laughs> เห็นบ่
<laughs> เห็น
เบิ่งในตำราเขาว่าเป็นกากบาทเพิ่งมาขึ้นนี่เด้นี่ เออ
ลายมือคนบางครั้งก็เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
อืม เพิ่งมาขึ้นนี่นี่กากบาทกลางฝ่ามือไหม
โอ้ยถือรางวัลที่หนึ่งหนูก็สิมาขอถ่ายคลิปนำหั่นล่ะ
โอ้ยปั่นใส่อยู่แล้ว
โอ้ยฟังเด้อพี่น้อง FC ลุงว่าสิแบ่งสิปันใส่อยู่
<laughs> อืม ถึงวันที่หนึ่ง
ไป อะไรสนามบินน้ำบ่ แต่ยามใดสิได้ไปเนาะ ลุงไปนำเด้อขึ้นเครื่องมันบ่
อืมขึ้นเครื่องไปเลยเนาะ
โอ้ยเป็นตามันแต่พี่น้อง คันถือรางวัลน้อยรับแถวนี้เนาะ
อืม
รางวัลใหญ่ต้องไปรับกองฉลาก
อืมวันที่สองรับธกสก็ได้
ได้ ก็บ่ต่างกันหลายดอกเพิ่นหักภาษี
ถ้าร้านทองเอาไว้ได้แหละเนาะพวกสองตัวสามตัวว่างวะ
แม่น
เคยไปเอาอยู่
เคยรางวัลที่4หนูก็เคยไปเอาอยู่ที่ร้านทอง
อืม
ก็จ่ายเพิ่นเบิ่งซอกเบิ่งก็จ่ายง่ายบ่จ่ายยากเด้ลุง
แม่นใจง่ายร้านทองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก็ให้เขียนชื่อ นามสกุลแค่นั้นเบอร์โทร ก็อย่างนั้นเพิ่นก็ขอบัตรประชาชนแค่นั้นน่ะ บ่ยากว่าแต่ถูกเนาะลุงเนาะ หม่องมันยากยากคือมันบ่ถูกกันว่า
เนี่ยมันบ่ถูกนี่
ลอตเตอรี่ถูกแล้วโอ้ยไปขึ้นเงินง่ายๆพี่น้องสรุปว่าลุงอึ่งสิซื้อซ้ำนี่เด้อค่ะบ่มันสิซื้อได้ซื้อไว้แล้วมันบ่
ซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้ว
17 18เน้น18นะคะกับ45นะคะเพิ่นซื้อไว้แล้วถ้าถือเพิ่นว่าเพิ่นสิไปสนามบินน้ำ ไปกองสลากถ้าถือรางวัลน้อยสิรับอยู่แถวร้านทอง
<laughs> บอก
แถวกอไอ้แถวธกสถ้าถือรางวัลใหญ่สิไปกองสลากเพิ่นว่า
นี่ถูกแน่
พี่น้อง FC ตรงใจบ่นะคะถ้ามักก็ซื้อตามเพิ่นเด้อบ่มักเขาก็เบิ่งเป็นสถิติเบิ่งเป็นการบันเทิง งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้มาลุ้นนำกันว่าลุงอึ่งจะโชคดีบ่ เอาเลข3ตัวเด้อลุงมักตัวใด
ศูนย์
ศูนย์นำหน้า
มัก 017นะสามตัว
อ๋อ 017
ขอเป็นบนนี่นะตัวนั้นนะ
เอาลุงไปขอปู่นี่ลุงขอสองรอบอ่ะ
ขอบนขอล่างสินะ
แต่ว่าเขย่าแค่สองตัว
ขอสองรอบ
อ๋อ
017
017รอบแรกขอเป็นบน
บนสามตัว
รอบสองขอเป็นล่าง
เป็นล่าง18
18แต่ว่าขอเป็นบนเนี่ยไปเขย่าจักเทีย
ว่าเคยเอาโดนเติมมาแล้วเนาะ ทำความสะอาดให้เพื่อนพ่อหมอนะมันยังไปโดนโดนดิ
บ่แม่นความหมายนี่ ความหมายขอเพิ่นนี่ เพิ่นให้17หรือให้เพิ่น017เลย
017สามตัวเลย
โอ้ย <laughs> ลูกบ่เว้าแต่ที่แรกเนาะ
โอ้แล้วมัน
โอ้ย
ยันบ่ออกไหม เจ้าของก็ซื้ออยู่
ขอบน 017
ว่าถึงสองตัวมันก็ดีได้แหละเนาะ
ก็ดี
อืม
เอาพี่น้องเพิ่นขอบนขอลางขอกระปูขาว
อืม
ที่แรกเพิ่นว่าแต่17 18นะเว้าไปเว้ามาหลุดออกมาเลย3ตัว017พี่น้อง
017นั่นแหละ
017 2ตัวล่างคือ18นะคะขอกระปูขาวมางวดนี้เป็นงวดสุดท้ายของปีนะคะแต่ว่าเลข45เป็นเลขตามเด้อค่ะ สรุปว่าเลข3ตัว017เคยอยู่เด้เคยออกใส่ช่วงปีใหม่เนี่ย17ตอนนั้น ออก217น้องนุ่นฝันว่า
โอ้
มันเลขบ้านหนู117นั่นว่าน้องนุ่นฝันว่าเขาจะเอาเงินมาให้อยู่หน้าบ้านน้องนุ่นหอบแล่นเขาในบ้านก็คิดว่าเจ้าของสิซื้อเลขวันนี้ซื้อแต่เลขบ้านบ่ได้ซื้อเลขออก217แต่ว่าเลขบ้าน117เคยออกอยู่ช่วงนั้นแหละ
อืม บ่ได้ไปขอเพิ่นโดนเติบไปเด้
บ่ได้ไปเลยมาลุงไปแต่หน้าฝนพุ่นแม่นบ่
บ่ได้ไป ไปแต่หน้าฝน
หน้านี่ดี
ไปช่วงนี้บ่ค่อยมียุงเนาะ
บ่มียุงบ่มีโตหน้าฝนนี่ไปบ่ได้เด้ต้องทากอยอ
อืม เอาพวงมาไล่เอา
ไปวันพระ
น้ำไปถวายเพื่อไปวันพระอะไรนี่ก็ได้
ไปเดินต่อไปพระ จะฮ้อนนี่ก็ไป
วันพระ 8 ค่ำมั้งนึง
แต่ก่อนนี่กอย่อบ่มีไปบ่ได้ยุงหลาย
โอ้ยุงหลาย
ต้อง พกกอย่อไปเดี๋ยวนี้ผู้ใดไปก็ไปได้พี่น้อง
ไปทำความสะอาดปูกระเบื้องมาให้เพื่อนอยู่หั่นเนาะ
ยุงบ่มี จ้ะ กวาดใบไม้ เงียบดีอยู่นะ
เงียบนะ
แต่ว่าหนานี่บ่มียุงแต่ว่าจักหน้อยนี่หนาแล้งอ่ะจักจั่นหลายบัดนี้
ลุงเหลือไปซอยพัฒนาออกมาเนาะ
จ้า
ถนนหนทางซื้อไว้เมตรเนี่ยเพิ่นซื้อปูนช่วงนั้น พญาวอนน้ำ
หลาย หลาย
อืม
ช่วงนั้นเลขเขาดีนะลุงเนาะ
ลุงซื้อไว้ม่วนเท่าม่วนละ2,000กับสองม่วนผมซื้อออกมา
เลขเขาดู
เลขเข่าแล้วเงินเทวดาเพิ่น
สร้าง
อืม
จนแล้วเฮ็ดทางให้ปูขาว
สร้างศาลาอีกแม่นบ่
จ้าอ้าวให้ลุงโชคดีแล้วค่ะ จะได้ทำบุญนำกันนะคะ
ครับ